ไหนใครยังไม่เข้าใจว่าเราเป็นสายเสก แล้วทำยังไงจะให้เรา เป็นมนุษย์เสก แหม่มกำลังเสกน้ำกิน ถ้าแหม่มไม่รู้ตัวนะ นะถ้าแหม่มไม่รู้ตัวนะแหม่มจะหยิบน้ำมากินเลย เพราะ ร่างกายแหม่มมันสั่งการ นะสมองแหม่มมันสั่งการบอกว่าเนี่ยเธอหิวน้ำนะ แล้วแหม่มก็หยิบโดยอัตโนมัติเลย แบบเนี้ย สมองสั่งการ แบบเนี้ยร่างกายสั่งการถ้าแบบ ร่างกายหิวน้ำสมองสั่งการมือหยิบเลยแบบเนี้ย เราปล่อยให้ เราปล่อยให้ร่างกายสั่งการเรา อยากมีอำนาจในการกำหนดโชคชะตาเราไหม อยากมีอำนาจไหมนะฮะ เราต้องเป็นคนเห็น เราต้องเป็นคนสั่งการ เมื่อรู้ว่าร่างกายมัน เอ่อ ร้องเรียกว่าหิวนะฮะเราจะต้องมีตัวรู้อีกตัวหนึ่งคือสตินะในการที่จะ รู้ว่าหิวแล้วเราก็ค่อยไปหยิบน้ำแล้วเราก็มากิน เห็นไหมคะเพื่อนๆ ในขณะที่เรากินเราจะรู้เราจะต้องเห็น นะว่าเรากินน้ำนะน้ำกำลังเข้าไปในร่างกายเรานะเราก็สั่งการ สิ่งนี้เรียกว่าสติ แต่ถ้าเราทำทุกอย่างออโต้อัตโนมัตินะคะ มันจะเป็น อดีต ที่สมองมันไปจดจำ มันคือ memory เก่า ทุกเรื่องราวในชีวิตเราเป็นเช่นนั้นเสมอ กรรมทำงานแบบนี้แหละค่ะ ชัดเจนไหมถ้าแม่อธิบายแบบนี้ กรรมคือ memory ที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ ที่เก็บเอาไว้ใน จิตใต้สำนึกเรา เห็นไหมกระบวนการของสมองมันทำงานแบบนี้ สมองเราค่ะนะมันเป็นดังคอมพิวเตอร์จิ๋วเป็นแสนแสนตัวที่คอยสั่งการสารพัดต่างๆในระบบร่างกายเรา กระพริบตา เดิน การทำงานของเซลล์ของอวัยวะต่างๆของร่างกายเรา ผ่านการ control ของสมอง การเดินทางมาตื่นรู้ค่ะเพื่อนๆ การเดินทางมาตื่นรู้ มันจึงต้องจำเป็นในการที่เราจะต้องรู้ตัว ว่าสิ่งการทำงานของระบบร่างกายเรามันทำงานแบบนี้การจะเป็นสายเสก เราจึงเป็นผู้สั่งการ การจะเป็นผู้สั่งการหรือเรียกว่าสตินั้นน่ะเราต้องมีกำลังของสมาธิ มันจึงต้องมีการฝึกฝน ไม่งั้นเราจึงใช้ชีวิตอยู่ภายใต้โฮโลแกรมของ บันทึก memory เก่าของเรา เราจึงใช้กรรม ใครเก็ตบอกว่าเก็ตหน่อย ใครสงสัยถามได้ ถ้าคุณไม่สนใจเรื่องนี้ ใครทำชีวิตคุณ แล้วจะหาหนทางแก้ไข ไปสู่ความเจริญ ไปสู่การวิวัฒน์ในสิ่งที่เราเลือกมายังไง